ต่อไปเป็นจรงชมายกุลจาก ECU Shop ครับ คนแรกของประเทศไทย 6.676 ครับ PONDTECH
ดันทุลังขับมันไม่เร็วหรอกรถกับคนมันต้องคู่กัน รถแรงคนขับไม่เป็นมันก็ไปไม่ได้หรือว่าคนขับเก่งแต่รถไม่แรงมันก็ไปไม่ได้ทุกอย่างต้อง perfect เวลาถึงจะออกมาดี เบญจรงค์ชมายกุลนะชื่อในวงการที่เขาเรียกกัน PONDTECH ปัจจุบันเป็นนักแข่งของทีม ECU Shop ทีม Thailand แชมป์ Souped Up ปี 2012 ปี 2018 ครับ อาชีพแรกเด็กปะยางนี่คือเริ่มเข้ามาในสู่วงการความเร็วแต่ปะยางก่อนปะยางอยู่ร้านมอไซค์นอนอยู่ร้านมอไซค์เขาเลยนะคุกคีอยู่กับมอไซค์กับรถยนต์นอนตื่นเช้ามาโมมอไซค์กลางคืนไปซิ่ง พ่อซื้อ Honda Dash ซื้อไว้จ่ายตลาดเราก็เอามาแต่งโมทำไปเรื่อยจนพ่อขับไปตลาดไม่ได้จนแบบว่าเรายึดโดยปริยายเลยก็ไปขี่เล่นกับเพื่อนเรื่อยๆ meeting หลังถนนไปหมดแล้วเพื่อนมีรถยนต์ชวนไป midnight ซิ่งหลังถนนนี่แหละแต่เปลี่ยนเป็นรถยนต์สังเกตว่าทำไมเพื่อนขับอย่างนี้ทำไมไม่ขับแบบอย่างนี้เหมือนที่เราคิดหรือว่าที่เพื่อนขับถูกแล้วแล้วที่เราคิดมันผิดแล้วก็ลองขอเพื่อนขับดูเพื่อนบอกเลยว่าเอ้ยขับดีกว่าที่เขาขับเวลามี midnight เพื่อนก็จะให้ขับตลอดก็ขับเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนแบบเอ้ยติดใจไหมเพื่อนชวนไปสนามของห้าสมัยก่อนยังเป็นอุโมงค์อยู่เลยแล้วเราก็ไม่รู้จักใครด้วยในสนามยุคนั้นเป็นอัฒจันทร์ตัวยูแล้วคนจ้องมาอยู่ที่รถเรา200 SX 700 ม้า 2J สัก10 กว่าปีที่แล้ว700 ม้าก็วีดแล้ว มองอะไรกันหรือจ้องจะจับผิดเราแบบลนลองขับครั้งแรกเนี่ยข้าม track เลยเพราะความรู้เราไม่มี burn ยางก็ไม่เป็นไฟเท้ายังไฟไม่เป็นเลยตัวยางสมัยก่อนก็ไม่มีทุกอย่างเป็นศูนย์คือหลังถนนมาสู่ในสนามมันคนละแบบ มีโอกาสได้กลับไปสนามอีกเราก็ได้ลองรถบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเริ่มไปสนามบ่อยขึ้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาก็ต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆก็ซ้อมหลังถนนไปเรื่อยอยากจะขับให้ดีกว่าวันแรกที่เข้าไป ก็อยู่กับร้านมอไซค์มาหลายปีแล้วก็ขยับมาเป็นรถยนต์รถคันแรก Civic EF 4 ประตูเตารีดเครื่อง B16 ซื้อมาแบบแสนกว่าบาทแค่นั้นก็แพงหูฉี่แล้วผ่อนตาเหลือกอะทำงานแล้วก็เก็บตังค์ผ่อนรถไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยก็ไปจ้างเขาทำจ้างเขาทำนี่คือรอนานเครื่องเสร็จต้องมานั่งรอคนจูนอีกเบื่อก็พลิกผันมาจนให้มาเป็น PONDTECH ทุกวันนี้คือ ลองทำเองลองจูนเอง เอาไปแข่งในสนามเรื่อยๆถ้วยใบแรกของเราในชีวิตคือ Honda ได้ที่หนึ่งโคตรดีใจอ่ะ เฮ้ยเราได้ที่หนึ่งเราภูมิใจแล้วนี่เราชอบทางนี้จริงๆป่าวะหรือว่าเราต้องไปทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศบริษัทโรงงานทั่วไป ถามว่าเรียนมาสายตรงไหมไม่ได้เรียนจบแค่ม.3 เรื่องเรียนไม่เอาอ่าวแต่พอเรื่องที่เราชอบเนี่ยเราดันจำได้ลองทำเองวันแรกนะไม่ได้ทำรถไปยืมเครื่องมือเพื่อน มาถอดน็อตเบอร์นี้ต้องใช้เครื่องมือเบอร์นี้คือเครื่องมือยังไม่รู้เลยว่าต้องเอาเครื่องมือเบอร์อะไรมาไขน็อตตัวนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะวิ่งซื้อเครื่องมืออย่างนั้นซื้อวันละชิ้น2ชิ้นอาทิตย์นั้นอาทิตย์แรกไม่ได้ทำรถเลยซื้อเครื่องมืออย่างเดียว สมัยก่อนโทรศัพท์ยังดู YouTube ไม่ได้ยังเล่นเน็ตไม่ได้เลยอาศัยไปจ้างเขาทำแล้วก็ครูพักรักจำมองเอาจำเอา ว่าเขาตั้ง mark ยังไงถอดน็อตแบบนี้ตรงนี้ยังไงอะไรยังไง Cefiro ที่ติดข้างประตูว่าทำไมต้อง UZ พี่บุญตากับพี่อ๋อเรียกให้มาลองขับนั่นแหละคือคันนั้น จุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้มาเป็นนักแข่งมืออาชีพทุกวันนี้ พี่ตาจะให้ลง Souped Up เลยไม่เคยจับรถ weight ใหญ่ขนาดนั้นเลยขับรถแข่งครั้งแรกยาง slick เกียร์ออโต้แล้วต้องฉีดแก๊สอีกต้องดึงร่มอีก ไม่เป็นเลยลองรถก่อน Souped Up 1 อาทิตย์ก่อนออกตัวพี่ตาสอนหมดเลยเรื่องขับรถเปิดประตูคุยงงง เอาจริงๆนะ ไม่รู้เขาพูดอะไร แค่ยักหน้า แค่นั้น เราอาจจะมีความจำดีในทางที่เกี่ยวกับรถแล้วก็เทคนิคประกอบเครื่องจูนรถแบบเด็กรุ่นใหม่อาจจะเข้าไม่ถึงแต่ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกดูแต่รูปนะถ้าเกิดให้ไปอ่านหนังสือตัวหนังสือไม่อ่านหลังๆโซเชียลเริ่มเข้ามา YouTube เริ่มเข้าถึงก็ เปิดดูสื่อดูการเปลี่ยนเกียร์ฟังเสียงรอบเครื่องยนต์ทุกวันนี้รถทุกๆคันที่ขับจะ10 กว่าคันหรือในงานแข่งวัดรอบอะผมไม่เคยมองผมใช้หูฟังเปลี่ยนเกียร์เอา
แต่บางทีก็ มี ไม่มีอ่ะครับ
ทำไมผมถึงขับรถได้ดีกว่าคนอื่น ผมว่าอันดับแรกคือความพยายามก่อน อันดับสองคือความเข้าใจ เข้าใจคือผมอาจจะเข้าใจเร็วกว่าคนอื่น คนอื่นเขาอาจจะเข้าใจใน5ครั้งที่ขับ แต่ผมอาจจะเข้าใจตรงที่แค่2ครั้งที่ผมขับ หลายคนคงเห็นแต่ความสำเร็จ แต่หารู้ไหมว่าเบื้องหลังผมอะ เสียน้ำตากับสิ่งที่ผมรักมาเยอะเหมือนกัน กว่าผมจะมาถึงจุดนี้ มีทั้งคำดูถูก มีทั้งคำสบประมาท ไล่ก็มี เพราะแต่ก่อนไม่มีโปรไฟล์ คือใคร มาขอขับรถพี่ผมขอลองหน่อยได้ปะไม่ใช่ซีสัวอยู่ดีเดินไปไม่รู้จักแล้วไปขอขับไม่ใช่ แต่นี่รู้จักกันแบบ ขอขับหน่อย ขอลองหน่อย เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวให้คนเขาที่ เคยขับอยู่ขับไปก่อนดีกว่า คนแบบเนี้ยคือเขาไม่เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ๆที่ผมไม่ได้ทุกวันนี้คือด้วยความกล้าความบ้ามีคนมองเห็นผมได้โอกาสเช่นพี่อ๋อพี่ตา ที่เรียกไปขับเพราะเขาเห็นสไตล์การขับ ผมเปลี่ยนจากคำสบประมาทของคุณน่ะ ให้มาเป็นแรงผลักดันของผมทำให้ผมมีทุกวันนี้แล้วผมก็อยากจะส่งต่อโอกาสของผมที่ผมเคยได้ให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆผมมีลูกศิษย์สอนขับหน้ายาว สอนปีนั้น แล้วปีนั้นเขาก็ยืนต่ออันดับ2จากผมเลยเพราะผมได้แชมป์อันดับ1แล้วลูกศิษย์ก็ยืนต่ออันดับ2เลยเพิ่งสอนแค่ไม่ถึงเดือนน่ะให้ขับรถอย่างเงี้ยแล้วรถอย่างนี้โอกาสน้อยที่แต่ละคนจะได้ขับ1ปีมี1ครั้งที่รถใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะออกมา แล้วเด็กคนนั้นคือเหมือนเขารักในความเร็ว ตั้งใจฝีมือมันก็ไม่ห่างกันหรอก ทุกๆคนมันมีฝีมือหมดแหละอยู่ที่ว่าใครจะสอนเทคนิคเขาให้ออกมาได้เหมือนเราแค่นั้นปะคุณอาจจะ ไม่ได้เห็นฝีมือเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขามีฝีมือแต่คุณไม่ให้เขาแสดงอะ ถ้าคุณให้เขาแสดงสักครั้งหนึ่งคุณอาจจะตะลึงในฝีมือของเขาก็ได้ อยากจะแนะนำน้องๆที่เจออุปสรรคแบบนินทาว่าแบบขับไม่ได้หรอกด่าก็มีเชื่อผมดิเอาแรงกดดันตรงนี้มาเป็นแรงผลักดันฝันที่คุณไปอะไปได้ไกลแน่นอน จริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดนะว่าความเร็วจะเอามาเลี้ยงเป็นอาชีพได้เลี้ยงครอบครัวได้ทำอะไรก็ได้จะทำงานอะไรก็ได้ที่เขาไม่บังคับเราอะคือเราเอาสิ่งที่เรารักมาทำเป็นอาชีพอะคือทำไงก็ได้ให้แบบตื่นเช้ามาแล้วมีความสุขกับงานตื่นเช้ามามันจะมีความสุขทุกวัน วันที่เขาดูถูกเราวันนั้นเราบอกกับตัวเองว่าสักวันหนึ่ง วันนี้มึงไล่กูสักวันมึงต้องจ้างกู แล้วทุกวันนี้ทำได้แล้ว เนี่ยฝันของผม แล้วฝันของคุณนะ LEO มีฝันมันกว่า LEO รวมกันมันกว่า